สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟหนิงกระทะบินขอเสนอ ปลานิลนึ่งบ๊วยยูฮู
ถ้าถามว่าอะไรแซ่บกว่าเชฟ ก็คงเป็นเชฟชุบแป้งทอดละครับทุกคน
เข้าเรื่องดีกว่า เริ่มเลย ก่อนอื่นวัตถุดิบหลักของเขาปลานิลล้างให้สะอาดนะคะทุกคน
แล้วก็เอาขิงมาซอยยิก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 ไปเลย
วันนี้ปลานิลของเราก็จะมาพอกสปลานะคะ เอาหมูบดพอกสปลาไปเลยฮะ ในหมูยังไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ ทีนี้ก็นำขิงที่ซอยมาโปะหน้าเหมือนสครับปลาเพิ่มคอลลาเจนให้กับเจ้าปลานิลจ้า
เชฟก็พูดไปเรื่อยนะเนี่ย
ก็บ๊วยที่แปลว่าไม่บ๊วยนะทุกคน
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวชูรสให้กับเมนูของเรานะคะ
ปรุงรสด้วยบ๊วยแล้วก็น้ำบ๊วยจ้า
เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวเยอะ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 เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วก็นำมาใส่ซึ้งเตรียมนึ่งนะจ๊ะ อยู่ขึ้นตั้งไฟและปิดฝาไว้จ้ะ
ใช้ไฟกลางในเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
เราก็จะได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้น่ากินมาก
เป็นเมนูปลานิลพอกสปลานะคะทุกคน
พร้อมเสิร์ฟ
ฝากกดไลค์กดติดตามเชฟหนิงกระทะบินด้วยนะคะทุกคน